สายแทง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะก้อยหลุด
ฮะ
อ้าว
เข้ามาแล้วอยู่ในรถ
โหลดหรือเปล่าโหลด
ไม่มี
อ้าว
ก้อย
เข้า
loading loading เนี่ยมันขึ้น loading อยู่
เออเออเลิกเรียบร้อยหลุดแล้ว
เหลือ quest qualify from less
no
ไป
Savage any show
เปิดรถ
โปรโตไกด์ไงผีมันดึงก้อยไว้
ใช
อ๋อขอเชิญ่ลุกขึ้นมาแจวแจวว่าแจวจำเจ
ไม่เห็นอย่างเงี้ยไอ้แค่ไอเวล400กว่าเลยวะ
เล่นเหี้ยอะไรนะโทษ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 
เห็นมาหายหาย
ด่ากูเหรอ
หยอกครับหยอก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 
เวลเรารวม
บอกไอ 400กว่าแล้วเล่นที่อันนี้โอ้โห
เวลเรารวมมันทั้งตี้ยังไม่เท่าพี่เบนซ์เลยอะ
ก้อยไม่คือคักเลยก้อย
Are you here?
โอ้คือค่ะยังไงไหวคะเสียงนี้
อ้อย อ้อย
Where are you? Are you here?
<coughs>
Where are you?
ค่ะ
อ้าว
Are you here?
กูหลุด
ไอไออยู่ดีๆก็ทิ้งของแล้วหายไปเลย
Hello.
ฮัลโหล
เราจะแอบตรงนี้นะ
ครับ
และเราก็จะดีเหรอวะ ขอเชิญคุณไวโคดิน
ลุกขึ้นมาแจว
นะครับ
เออแจวมาแจว
เย่
เอง
จ้ำจึก
เฮ้ยไป
ไม่เห็นอะไรเลยอุ้ยอุ้ย
ลุ
สองไฟม่วงหน่อยไฟม่วงหน่อยขอไฟม่วงหน่อย
ไม่มีไม่มี
สักครู่ครับสักครู่ครับกำลังซิ่งขึ้นไป
แง
ถ่ายรูป
่
เย่
มีไหม
อ๋อไม่มีนี่หว่าผมมีทุกไอ้ยผมมีเทียนเฮ้ยเอ้ย
โอ้ยขอเฟี้ยงใส่หัวมึงหยิบเทียนมาทำไม ทำไมไม่มีเงากูที่พื้นวะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ผีได้เลือกแล้ว
ไม่มีเงากูในกระจกด้วย
เป็นผี
เหลือ
อะไรอะไร
ฝากขึ้นชั้นบนสุดคนหนึ่งไปสับสวิตช์ไฟ
โอเคครับโอเค
เดี๋ยว พี่จะตรวจตาชั้นหนึ่งละกัน
พวกชั้นต่ำ
เย้
แง
นะ
ค้นพบ ห้องต้องสงสัย ค้นพบห้องต้องสงสัย
ทงต้องของหาย
เฮ้ย freezing
เข้าไปคือแบบ
freezing ออกมาจากปากก้อยเมื่อกี้
อ๋อ
ก้อยตายแล้วก้อยตายแล้ว
no ไปดีกว่า
freezing freezing เฮ้ย ทำไมมันขึ้นติดลบตรงเนี้ย ก้อย
ตรงไหนครับ
น้องเป็นผี แฮ่
ติดลบ <laughs> ติดลบใส่ก้อย <laughs> ไม่แล้วไม่เอา
ไหวแล้ว
เนี่ยไอตรงก้อยเมื่อกี้
อีกแล้ว
กลางห้องเลยนี่อะไรเงี้ย่
แฮ
หนาวทั้งห้องแล้วเนี่ยตอนนี้หนาวทั้งห้องแล้วผีเริ่มสำแดงเดชแล้ว
ลงกางเขนไว้แล้วเนี่ย
แฮ่
หนาวไม่อยู่แล้วก้อย
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยแห่
EMF EMF ตุ้งแช่
No
เราเหลือ quest repel อ่ะ มาเข้ามา เดี๋ยว quest repel
อยู่กับพี่เพชรไว้ปลอดภัย
ไหน
<laughs>
อ้าวเราไม่ไปเอาวิจาแล้วใช่ไหม
ไม่เอาแล้ว
ไปดิพี่ไปเอาธูปเดินนำไปเลย
เดี๋ยว <laughs> quest ผ่านแล้วไม่ใช่หรอ
พี่ไม่เอาธูปเฉยๆเออ
วิจาได้หลายตังค์ได้หลายตังค์
ไปเอา
No
ของเล่นอยู่ตรงไหนอ่ะ
นั่นแหละครับอยู่บนบอร์ดนะอยู่บนนั้นนะ
อ๋อนี่ไง ถ่ายรูปถ่าย
โอ้ย
เชื่อแม่มึง ไอ้เหี้ย
เหี้ยกูไปแล้วไอ้เหี้ย
มันแห่มันแห่
โอ้ย
ใจ
กำลังจะกดถ่ายรูป
อ้าวใครยังไม่ออกมา
เนี่ย
ถ่ายยัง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  อ๋อถ่ายแล้ว
โย
โอเค
โยนกองทิ้ง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อ๋อพี่ถ่ายตอนมัน
ไปแล้ว
interaction ด้วยก็ได้
ไม่เอา
มา
อ่ะไอเข้าไปถ่ายมัน
อ่ามีอีเวนต์
Are you here? เฮ้ย ถามอย่างนี้ไม่ได้ How old are you?
How are you?
อ้าวชิบหายแล้ว
เหี้ยแล้ว
No โดนเป็นประตูอัด No
ไม่ใช่หน้ากูเลย
นี่ถามคำถามเดียวแม่งไม่ตอบอ่ะ
<laughs>
ป้าไม่อยากถามอายุอ่ะ
ดู something
อุ้ย
อุ้ยลบลบติดลบติดลบติดลบ
คนเดียวอยู่คนเดียวในห้อง
Where are you?
เราปิดไฟ ไปเราเดินไปคุยรอบห้อง
ไปคุยรอบห้อง
อ้าว
<laughs>
ไปสิ พี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจับ
<laughs>
มันจับ มันจับ
ไปไหนดีอะพี่
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยแม่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูป
ดู
ใกล้ ใกล้ ใกล้มัน ใกล้ ใกล้มัน ไม่ใกล้ ใกล้
โอเค
โอ้ย โอ้ย สวยจ้า สวยจ้า เลิศเชิด
<laughs> โคตรนานเลย
เหลือ repel เหลือ repel ออกไปไหน
ถ่ายรูปแล้วกลับได้
แป๊บนึงเช็ครูปก่อน
คิวก่อนได้
รูปสวยรูปสวยอ้าว
No
ในห้อง
โยนวูดูไปไหนแล้ววะ
อ้าว
<laughs> เมื่อกี้ถ่ายรูปอ่ะเดี๋ยว ฮึบ อ้าวหยิบไม่ติดโอเค
นี่วะ
ก้อยก้อยจิ้มจุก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 เลย
ได้ จุก ชก ชก ยังไม่ใจ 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 ยังไม่ใจ
ไม่โดนใจเลย
โดนแล้ว
เดินเร็วจังวะ เฮ้ย มันเดินเร็วว่ะ <laughs> มันเดินเร็วว่ะ กูว่าแปลกๆแล้ว <laughs> ไปดีกว่าเหี้ย
พี่มาเดินเร็วจังเลยอะพี่
มันเดินเร็วแปลกๆ Jinn will travel faster speed if its victim is far away เมื่อกี้ใครอยู่ไกลสุด
น้อง
เออ นั่นแหละ เคลียร์
<laughs>
อาโล่หน้าบ้านครับ
ไปถ่าย อ่า
อยากรู้ว่าล่ะว่ามันอยู่ไหน Active กับห้องกับไอ้นี่ไง
อ๋อ ขอถ่ายรูปก่อน
แล้วถ้ามันไม่ active อะพี่
เดท
อุ้ย อุ้ย
หวยละ
ประตูปิด
นู่นอยู่นู่น
หวยละ หวยละ
<laughs> ประตูปิดต่อหน้าเลย
หวยละ หวยแล้ว หวยแล้ว
<laughs>
กู
ไอ้เหี้ยกูโดนแล้วอ้า
No ประตูปิดต่อหน้าเลย
นั่นไงพี่ผมบอกแล้วแล้วถ้ามันไม่ใช่ tower พี่ นี่มันเป็นแผนที่พี่เบนซ์จะฆ่าไอ้มันพี่เบนซ์วางไว้นานตั้งแต่แรกแล้ว
ยังงงเลย ไอพี่เบน
พี่เบนซ์นิ่งไปแล้ว
พี่เบนกำลังรู้สึกผิดอยู่ใช่หรือไม่
ไม่ผิด
พี่เบนซ์บอก
งงเลยเดี๋ยว
โอ๊ย โอ๊ยปวดท้อง
กูกำลังบอกว่ามันไม่ใช่ tower พี่
แง่ดูดิสติไอหายหมดเลย
เอ เอไม่เล่นแล้วเอ
ไฟกู
โอ
ผีเดินเร็วจัง
้
ไฟฉายก็ไม่มีนี่เอาไฟฉายไอ้กลับมาเนี่ย
ผีเดินโคตรเร็วเลยเมื่อกี้ยังไม่ได้เปิดไฟเลย
อุบาท
โอ๊ยมีคนตายดูดิดูดิ
ก็ได้จบหน่อยครับเอาพี่ไอยิ้มหนึ่งสองสาม
ยิ้มยิ้มยิ้ม
อุบาท
เกิน10 บาทเอง
<laughs>
ค่า10 บาท
ผีเป็นไอซ์ครับ
ครับ
ดีเปลกับถ่ายผี
พอดีเลยสมาร์ทกล้องอุยจาอยู่ข้างใน
One eternity later.
เออ ช่างมันอะ
กลับบ้าน
มันไม่แตกก็ อุ้ยเฮียแล้ว
ไอพี่
อุ้ยมันทัน
มาเราถ่าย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 
น้องออกจากบ้านมาแล้ว
ไปแล้ว
เอาเดี๋ยวเอาชิบหายอ่ะรีเปลเหลือรีเปลเหลือรีเปลอยู่
อ่ะผมรออยู่
โอ้ป่าแล้วป่าแล้วป่าแล้วเฮียแล้วปิดปิดปิด
ปึ๊บเสริม
รีเปลผ่าน
เราตายแน่เลยว่ะพี่ ฟีดตรงนี้หรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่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 
อ่ะโอเค
โอเค
ไก่ปู เอาเฮียไอ้ก็อยู่นี่หว่า <laughs> กูเดินเดินวิ่งวิ่งอยู่แล้วมันก็ปิดภาพอัดหน้ากูแอะเลย
มันเลือกพี่เพชร
เดี๋ยวขอ